กองเรือยุทธการค่ะก็ได้ร่วมกับภาคเอกชนค่ะมอบของขวัญวันเด็กแห่งชาติแบบ New Normal นะคะให้กับนักเรียนโรงเรียนสัตหีบค่ะ ที่โรงเรียนสัตหีบค่ะเขตกองเรือยุทธการจังหวัดชลบุรีพลเรือเอกสุทธินันท์สมานรักษ์ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการพร้อมด้วยคุณสุทธินันท์สมานรัตน์ขออภัยค่ะคุณสุนันท์สมานรักษ์ประธานชมรมภริยากองเรือยุทธการเป็นประธานในพิธีมอบของขวัญของเล่นอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนโรงเรียนสัตหีบนะคะเนื่องในวันเด็กแห่งชาติในรูปแบบ New Normal ค่ะโดยมีคณะผู้บังคับบัญชาผู้แทนจากบริษัท King Power International จำกัดคณะคุณครูอาจารย์ตลอดจนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะด้วยในวันที่เสาร์ที่ 2 ของสัปดาห์ของเดือนมกราคมของทุกปีนะคะเป็นวันเด็กแห่งชาติแต่เนื่องจากในปีนี้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กองเรือยุทธการค่ะจึงได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรมเป็นการแจกของขวัญของเล่นให้กับเด็กและนักเรียนในพื้นที่สัตหีบนะคะในรูปแบบ New Normal ค่ะเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันซึ่งโรงเรียนสัตหีบเป็นเขตของกองเรือยุทธการเป็นสถานที่ศึกษาหลักที่มีบุตรหลานของข้าราชการกองเรือยุทธการเข้ารับการศึกษามีการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ถือว่านับเป็นการเสริมสร้างทัศนคติที่ดีต่อทหารเรือและกองทัพเรือด้วยค่ะ